เดี๋ยววันหลังจะซื้อเพดดิกรีมาให้กิน นะ ดูสิครับ ผมแค่ทดสอบเอาอาหารปลามาให้ ดูสิครับ ดูความหิว ตอนแรกบอกว่าจะไม่เลี้ยงหมาแต่พ่อเอามาให้เลี้ยง ดูสิครับ หมาทีไรก็วิ่งกอด วิ่งกระโดดขา วิ่งกอดขา มันก็อดใจไม่ได้ครับต้องให้อะไรกิน ดูสิครับ ความโหยหิวนะครับ โอเคเดี๋ยววันหลังจะซื้อเพดิกรีมาให้นะ นะ ทนกินไปก่อนนะ ความน่ารักครับ ความน่ารักความน่ารักครับ นี่ครับหิวมากครับ นี่อาหารปลาที่มันเหลืออยู่นิดหนึ่งครับ ก็เลยทดสอบดูดิโอ้โห ดูสิครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เขาเอามาให้เลี้ยงแล้วเราก็ต้องเลี้ยงครับต้องให้อาหารเขาครับอยู่ที่สวนครับ โอเคอิ่มยัง หืม อิ่มยังครับ หืมไอตัวนั้นได้เปรียบกับเขาเลยดูดิ โอ้เออไปกินเข้าไป โอเค อันนี้แค่ทดสอบนะอาหารปลานะ ไม่ใช่อาหารหมานะคงจะอร่อยละสิ ฮะ คงจะอร่อยละสิ อร่อยเหรอ อร่อยครับ เออเดี๋ยววันหลังจะซื้อเพดิกรีมาให้กิน ให้มีตังค์ก่อนนะ ให้มีตังค์ก่อน ให้มีตังค์ก่อนเดี๋ยวจะซื้อให้กิน อืม ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ถ้าเราให้กินเพดิกรีคนเขาจะสวยกว่านี้นะครับ หมาพันธุ์นี้ครับดูก็รู้เลยครับ ดูแค่เจ้าตัวนี้ครับเนี่ย เจ้าตัวนี้คนเขาจะดูสวย นะครับคนออกทองทองนะครับ ออกทองทองตรงหัวนะครับ นะครับ ครับ หิวหิวมากครับ พ่อไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนนะครับ ใส่ไม่ได้ทิ้งอะไรให้กินนะมั้งนี่ อันนี้แค่ทดสอบให้อาหารปลานะครับให้กินกินไม่เหลือครับดูสิครับ กินจนเกลี้ยงนะครับดูครับ เกลี้ยงเลยอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปน่ารักน่ารักครับน้องหมาครับ นี่ไหนตัวนั้น อย่าบอกนะมาปวดขี้ กินจนปวดเยี่ยวเลยเหรอฮะกินจนปวดเยี่ยวเลยเหรอครับ นะ กินจนปวดเยี่ยวเลยเหรอครับ ฮะ กินจนปวดเยี่ยวเลยเหรอครับ นะ นี่ครับโอเคครับคลิปนี้ ความน่ารักของหมาครับก็มาให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะกลับไปดู น้ำที่เปิดไว้ที่บ้านว่าไหลขนาดไหนแล้วครับสวัสดีครับ